พบกันแล้วพี่น้องหมูผัดเครื่องแกงสะตอครับอ่าห่างหายไปหลายวันครับ นี่ใส่น้ำมันตะคิดครับ อันร้อนแล้วพี่น้องเข้ามาเลยครับนี่เอาหมูลงไปได้เลยครับวู้ฮู้ นี่ พัดพัดต่อยทุกกับโอ้ยชุดชุดอ้าว วู้ฮู้ ตามด้วยเครื่องแกงตีแล้วก็เคยเจ้าจ้อยครับวนอยู่ในนี้แล้วครับลงไปเลยครับ นี่ไปมันควิดแล้วพี่น้องเออหลังจากห่างหายไปหลายวันครับ วันนี้ก็ได้มา ทำรังสรรค์เมนูให้เพื่อนๆชมแล้วครับ ตามใจชอบกับน้ำตาลกับนี่อาริกาโน่โรยลงไปเลยครับแตงว่านกับนี่คาดไม่ได้กับถูกเกลือกลัวเรือนครับนี่รสดีครับตะคิดตะคิดไม่ต้องพูนครับ อืม คั่วพัดต่อไปครับ ตามด้วยดิสอีสตอสตอกับลงไปเลยคั่วไปเลยล้าน ใช่ช่องช่องช่อง ด้วยใบมะกรูดกับนี่โรยลงไปเลยครับเพิ่มความหอมกับตรงเมนูนี้ครับ นี่ นี่ครับพูนพูนกันแล้วครับ อืมเนี่ยแล้วเนี่ยเนอะในเวลาชิมครับ อืม น้องนุ้ยบอกว่าเหม็นจ่องมากเลย ร้อยยบยบกินไปเนาะ นี่